สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจ่ายค่าน้ำมันก่อน สแกนจ่ายนะบ่าเนาะ เอา ใช่ละ
เห็นไหมคะ
ฟึบอ่าเห็นครับพันเจ็ดเนาะเรียบร้อย
อ่ะ
ครับ เดี๋ยวได้ สองสองห้าสี่ โอเค ฟึบ เรียบร้อยครับ
ค่ะรอสักครู่นะคะ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิงนะครับผม มาเตือนมาแจ้งข่าวกันนะครับ เพจปลอมระบาดอีกแล้ว ไม่ไม่แดงแดง นะครับ ช่องอ่าพี่อุ้มอิ่มก็ลงไปแล้วนะครับ ผมอยู่บ่ได้นะครับ ผมต้องมาเตือน เอาข้อมูลเก่ามาลงนะครับเฮ็ดให้ขอเฮ็ดให้ อ่าเขาเอ่นว่าเกิดความสับสนนะครับ อ่า แน่นอน นะครับ เป็นสิ่งที่บ่ดี ฉะนั้นพี่น้องครับ กดธงเลย นั่นคือเพจปลอม ถ้าพี่ผมจะไม่ยกเพจ ปลอมขึ้นมาให้ดู
ขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยวเบิ่งใบเสร็จก่อนครับพี่น้องครับ ใส่ละทะเบียนไหม เราก็ได้ใส่ป้ายทะเบียนตัวนี่อ๋อใส่อยู่เว้ยคือดีแต่ว่า
ถูกไหมมีแค่นี้เหรอ
หน่อยๆนึงไหมเออหน่อยๆนึงเออ
ไม่เหมือนอันเดิมละไหนขอดูกัน
มันคนละบริมันคนละ ปั๊มกันเบิ่งหยังครบแล้ว คือเป็นจังซี่ครับ นะฮะเพจนี่เพิ่งสร้างเลย ถ้าผู้ใดอยากรู้ว่า เพจใดให้เขาไปเบิ่งที่ Facebook ผมก็ได้นะครับ อ่าเฟซอุ้มอิ่มก็ได้ครับ ผมแชร์มาแล้ว เขาไปจัดการเลยนะครับ อิลีนะครับ เราจะไม่ยอมให้ สิ่งเหล่านี้นะครับ เกิดขึ้นโดยเด็ดขาด นะฮะ เราจะไม่ยอมให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นโดยเด็ดขาดหนึ่ง ผลเสียที่ตามมาคือ ตัวน้องอุ๋งอิง ตัวสาวน้อยไปแพงตัวเจ้าของตัวจริงเองนะครับ น้องอุ๋งอิง อีหล่าบ่มีเวลาต้องมาตรวจท่านสิ่งเหล่านี้หรอก น้องอุ๋งอิงไม่มีเวลาที่จะมาดูมาอะไรหรอกก็ได้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เป็นหูเป็นตานี่แหละครับ อ่า เข้าไปเบิ่งได้เลย เรากด กดเลยว่านี่คือเพจปลอมนะฮะ Facebook ก็จะได้จัดการ นะครับ พอวันหนึ่ง สร้างเพจปลอมขึ้นมาแล้วเห็นให้เกิดความสับสน ไปโพสต์ได้ยังไงว่ารูปน้องอุ๋งอิงเข้าโรงพยาบาล มันจะมันมันภาพเก่าตั้งแต่ ต้นปีที่น้องอุ๋งอิงไม่สบายตั้งแต่พุ่นละครับ แล้วเอาภาพเก่าๆมากุเรื่องมาให้คนแชร์ อ่า เฮ็ดให้คนแชร์ เออ เฮ็ดให้คน เข้าใจผิด คนที่บ่ฮู้จักปานนี้ไปเบิ่งในคอมเมนต์ที่ล่ะครับ หายไวๆนะ โอ้ยน้องอุ๋งอิงเป็นอะไรยังไงไปละบาดนี้ทั่วทีปทั่วแดน ทั้งๆที่ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น นี่ครับนี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้น กับตัวน้องอุ๋งอิ๋งกับตัววง กับตัวทีมงานทำให้เกิดความสับสนนะครับ แล้วที่นี่ตามมาคือหยังพ่อไปได้คนติดตามแล้วเฮ็ดแนวบ่ดีซะแล้วบัดนี้แต่ว่าจะเป็นเรื่องเลขเรื่องเบอร์ไปซะแล้วบัดนี้ การพนันขันต่อไปซะแล้วแนวผิดกฎหมายอ่ะ อ่า ฉะนั้นพี่น้องจัดการกับเพจปลอมๆกับสิ่งที่มันบ่ดีสิ่งที่บ่ถูกต้องนะครับ เออ แล้วคือจังมือนี่เพิ่นไปพิมพ์มาหายไวๆนะครับ โอ้ยผมอยากฮู้เด้ผู้ใดอยู่หลังบ้านผู้ใดเฮ็ดผมอยากเห็นหน้าเด้เออ ที่จริงนี่มื้อนี้เนี่ยมื้อนี่วันที่สามครับน้องอุ๋งอิ๋งอยู่บ้านนะครับทำการแสดงอยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษได้ขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นวันที่สามรับเชิญพี่เพชรสหรัฐครับ ที่มาลุนเขยปล่อยพะนะนะฮะพอโจเนี่ยสิผ้าแมวล่าเนี่ยครับแก๊งแมวล่านะครับ ไปบุกบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่มีแต่เนี่ยสีแนวนัวหัวมวนเจ้ามาพี่มาจังสิดึงกระแสบันเฮ็ดให้เฮาเข้าใจผิด อย่าปล่อยให้คนแนวนี้ลอยนวลอย่าปล่อยให้เพจแนวนี้ลอยนวลนะครับ อย่าปล่อยเราก็ต้องไปบอกว่าทำไมไม่จัดการอย่างนี้เฮานี่แหละครับ พี่น้องครับเฮานี่เป็นพลังบวกอยู่แล้วครับเฮานี่ล่ะซอยกัน อ่า ผมบ่เคยแต่แต่สิ่งสิ่งที่ผมเอามาบอกมากล่าวนะครับ ผมเช็คดีแล้วว่านั่นคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงก็คือจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมสิว่าคอยเว่าเรื่องนี้พี่น้องสังเกตบ่นะครับ ผมรู้แน่ๆว่ามันปลอมเยอะ แต่ผมจะไม่เอาเอาของปลอมมาปักให้ดูนะครับ เพราะมันยิ่งจะเกิดความอัลกอริทึมมันยิ่งจะเกิดการดึงความสนใจไปหาของปลอม แต่ว่าสำหรับอันนี้จัดเลยทำเหมือนมากนะครับ แล้วเพิ่งทำคนกดติดตามยังไม่เท่าไหร่เองเพียงฉะนั้นพี่น้องไปจัดการ อืมมือนี่เนี่ยข้อเท็จจริงคือบอสโจสิผ้าแก่งแมวล่าครับ อ่าสิมีผู้ใดแน่นั่นถ้าเบิ่งแต่ทางช่องหลักครับ จะไปบุกบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เออ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่มีหลายสิ่งหลายอย่างครับ น่าสนใจแห้ง โดยเฉพาะขี้งัว <laughs> น้องวาสนานะครับ อ่า วาสนาครับ มูลวัว บ้านน้องอุ๋งอิ๋งว่าจะเป็นด็อกเตอร์สมพงษ์อ่า แมวอีหลาอุ้ย หลายอย่างจักอีพี่บ่ฮู้บ่บ่บ่ฮู้บ่เนี่ยจักอีพี่บ่นี่สิจบอ่ะ เออ แต่ว่าผมก็กำลังเดินทางไปครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาเอาคลิปแบบ จบไปเรื่อยหลายประเด็นนะครับพี่น้องแต่ว่าขึ้นประเด็นใหญ่คือนี่ละเรื่องนี่ อืม ผมกับบ่ยอมให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นคือกัน นะครับดนๆสิมาแจ้งกันเตือนกันเขาต้องจัดเต็มๆนะครับ มือนี่แก๊งแมวล่าสิไปบุกอีหยังสิเกิดขึ้นแน่ นะครับ สิ่งที่ผมอยากถามเบื้องที่สุดคือ ขี่วาสนา <laughs> ขี่งัวเออ น้องวาสนานี่ต้องมีจักฉากละ อ่า น้องวาสนาบังด็อกเตอร์สมพงษ์แน่ อ่าแมวอีหลาเนี่ยโอ้ย บ้านน้องอุ๋งอิ๋งมีแต่ความสุขความสนุกสนาน คือหลวงลุงละวาเห็นบ่ อ่าบ้านนี้อ่ะดี ดี ไม่มีอะไรที่ไม่ดี อืมก็ดีตัวบ้านก็เฮ็ดจนสิแล้ว ดีตัวอยู่แห่งอยู่แห่งมีแต่ความเจริญ อ่าแห่งมีแต่ความสุขความเจริญความเฟื่องฟู ความรุ่งเรือง ความดีความเด่นความดัง ไม่ต้องมาตุ่มมาโฮมกัน เออก็สิดีตัวแม่นบ่ คือกันกับตอนนั้นบอโจพี่น้องจำได้บ่ บอโจไปทายขี้เกียจเดียนคือคนอื่นไปทายเบิดแล้วเพิ่นว่า โอ้ย ทายกันเบิดแล้วจักผมสิไปทายเอาหยังเลยไปทายขี้เกียจเดียนคนเบิ่งแสนกว่า อืม พี่น้องบ่ฮู้ดอกอาจจะเห็นเพื่อความเรื่องพี่น้องผมบอกมันแฝงไปด้วยแบบว่า บ้านอีหลาเนี่ย มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ เฮ็ดให้ คนเป็นล้านๆเนาะ มุ่งเป้า หรือว่าสาดสายตา เล็งไปที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ นะครับก็นี่แหละคือ ผมคิดไปกับย้อนไปหาคำหลวงลุงเว้าคิดไปกับแบบสิ่งที่มองบ่เห็นเนาะ คือทุกทุกสิ่งทุกอย่างบางอย่างนะพี่น้องครับ ให้คิดจังซี่เด้เขาจังบ่ว่าเฮางมงายนะครับคำว่างมงายกับความเชื่อมันต่างกันแค่เส้นด้ายนะครับ คำว่าความเชื่อครับเราเชื่อได้ในสิ่งในสิ่งที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ได้เราเชื่อ มันไม่มีอะไรมาโต้แย้งเราหรอก แต่ถ้าสมมุติว่า เราเชื่อในสิ่งไหนที่วิทยาศาสตร์มันพิสูจน์ได้และ มันเกิดจากอันนี้อันนี้นะ เฮาเชื่อวิทยาศาสตร์นะครับแต่สิ่งไหนที่วิทยาศาสตร์ยังพิสูจน์ไม่ได้เราเชื่อเนี่ยมันไม่มันไม่มีอะไรที่จะมาโต้แย้งเราได้หรอกครับ นะครับอีหลีครับ อ่านี่แหละผมบอกวิธีเลยคนจะบอกว่าเฮ้ยเจ้านั้นงมงายจังสันจังซี่ อีหลีนะครับเดี๋ยวเฮามาซอยกันเด้ อ่าโอเคละครับกับฝากไปเด้อมือนี่พี่เพชรสารัตน์ครับมวนนี่ผมก็กำลังไปเออเสือเสือในประเด็นสุดท้ายครับ เสือหนึ่งหนึ่งในมาแรง YouTube Thailand สำหรับผลงานเพลงยืนหนึ่งเป็นเขายืนหม้อเป็นอาย ต้นฉบับพอโจกับลุงเพชรโจโจมนินกับเพชรสารัตเฟชเชอริงเนี่ยนะครับ ตามคำมั่นที่ผมได้ว่าไว้ว่าจะเฮ็ดเสือแจกหนึ่งร้อยโตนะครับผมจะเอาไปแจกคืนนี้ถือโอกาสที่ว่าพี่เพชรสหรัฐเล่ามาขึ้นเวทีรับเชิญพร้อมนะครับบัตรกลุ่มปิดมื้อนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับอ่าถ้าขับไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจผมก็เลยถือว่าไปแจกมื้อนี้ดีกว่าเนาะพี่น้องแจกเฉพาะด้านหน้าเวทีมีโอกาสหน้าฟ้าไม่โอกาสดีๆนะครับมีทุนทรัพย์เพิ่มขึ้นผมก็สิเฮ็ดแจกคือเก่านะครับย้ำว่าช่องทีมงานขอบตาดำนะครับ ผมไม่เคย เขาเรียกว่าไม่เคยจำหน่าย ไม่เคยมีค่าส่งและผมไม่เคยส่งเสื้อให้ใครน่าจนถึงจุดจุดนี้คือวันที่สามมกราคมปีหกเจ็ด นะครับแล้วครบหนึ่งปีน้องอยู่มาอยู่สาวน้อยเพชรแพงก็น่าจะตามหลังมานะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นโปรเจกต์ที่จะทำอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับอ่าจะตามหลังมาอันนั้นก็น่าจะจัดให้แบบว่าอาจจะมีการส่งแต่ก็จะไม่เก็บเงินอยู่ดีนะครับผมบอกเลยนะผมบอกเลยนะจุดๆนี้นะครับ ถ้ามีถ้าที่มีการเก็บเงินผมไม่เฮ็ดดีกว่า นะครับเนาะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวพบพ้อกันอยู่ทางจังหวัดศรีสะเกษเพื่อพุทธมอนพิสัยนะครับ สิริพ่อพี่เพียรสาราอีกแล้วขออนุญาตเดินทางกันครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ